รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโรคระบาดโอเคไหมทุกคนกลัวตายทั้งนั้นแหละ กลัวเจ็บกลัวตายกลัวทรัพย์สินเสียหายกลัวลำบากยากจนแถมบางอาจจะมีบางคนบางคนเกรงว่ากลัวว่าจะไม่มีคู่ครองไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ก็แต่งมาเพื่อจะขอคู่คู่ครองว่าไปนะไม่สวยไม่หล่อก็ไปตกแต่งไปตัดต่อไปต่อเติมอีกเป็นหนุ่มสาวเกาหลีต่อไป เปลืองเท่ากับเท่าไหร่ไปแสบเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องลุงนะครับนี่ กลัวเจ็บกลัวตายกลัวทรัพย์สินเสียหายกลัวลำบากยากจน นะ อะไรอีกอะ เรื่องกลัว ทีนี้ พอเวลามีคำว่าไวรัสระบาดก็กลัวตายกันเห็นไหม อะไรน้ำใสๆออกมาก็แยกมันซื้อทีนี้เอาเห็นไหมฮะ ไอ้ที่เขาให้ฟรีให้ฟรีเนี่ย มันฟรีแค่มันเหมือนกับสินค้าตัวอย่างนึกออกไหมครับ งงไหมเนี่ย เออ เหมือนกับเขาจะออก product อะไรสินค้าของบริษัทเขานั่นน่ะ มาแจกฟรีเป็นตัวอย่างนะเป็น เขาบอกว่าเป็น โปรโมชั่น เหมือนกันวัคซีนก็เหมือนกันมันเป็นการค้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ยนักวิชาการเห็นไหมมีมีมีนักวิชาการเนี่ยมาย้อนแย้งไหมทุกอย่างดีหมด แต่การันตีไหมแบะแบะแบะ ช่วยชิบหายเลย เห็นไหมฮะ พอ ฉีดเข้าไปแล้วเป็นไงล้มหมอนนอนเสื่อ นะล้มหายตายจาก มนุษย์คนไหนไม่ตายอย่างนี้ดีกว่าเออเราคิดในเชิงธรรมชาติก่อนเออมันตายเร็วตายช้าตายก่อนตายหลังว่าไป แต่ถ้าหากว่า อยู่ดีๆก็ไม่ได้เป็นอะไร พอเวลาไปฉีดปุ๊บอ้าวเกิด พิกลพิการตายก็แปลว่า อยู่เฉยๆก็รนหาที่ตายได้ไหมครับได้ไหมครับรนหาที่ตาย ได้ไหมครับความคิดอย่างนี้ออกได้ไหมครับ นะทีนี้ถูกบังคับมาโดยกฎเกณฑ์กติกาของกฎหมาย นะ ทุกคนต้องฉีด ฟรีไหมล่ะทีนี้เอา เอา เอาฟรีก็คือหนังตัวอย่างเอาค่ะฟรีต่อไปมันไม่ฟรีทีนี้เออ ทีนี้ ทางทางฝั่งรัฐก็ซื้อซื้อใช่ไหมล่ะครับซื้อใช่ไหม เอกชนชนผลิตมาก็ต้องซื้อใช่ไหมงบประมาณมาจากไหนซื้อต่างประเทศ รู้ไหมมันจะล่มจมกันไม่เกินสิบห้าปีเรื่องสุขภาพมนุษย์ในบ้านเมืองเรา เอาจริงๆนะ ล่มสลายนะ ภายในสิบห้าปีเนี่ยมันซื้อหมด หรือใครจะว่าไง เงินหนึ่งร้อยบาทโอเคสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบบาทมันไหลนอกนอกประเทศหมดนะให้รู้ไว้ รู้ไหมบริษัท ของไทยเราจะผลิตก็ต้องไปโคกับต่างประเทศเห็นหรือยัง เห็นไหม เป็นบริษัทร่วมหุ้นร่วมทุนว่าไปมาทำแล้วก็ว่ากันไป มันไปต่างประเทศอยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตีคิดได้เลยครับ หายไปเสร็จแล้วหกสิบมาหมุนเวียนตรงนี้ ห้าปีผ่านไปงบประมาณมันก็หายไปปีละ ปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนกับน้ำออกจากบ่อเนี่ยมันหมดสิครับบ่อบ่อโอ้ยพี่ก็ทำไมคิดไม่ได้ของแค่นี้เออ ไม่ต้องเรียนเหวอะไรหรอกครับแบบนี้ easy จะตายไป เออที่เรียนก็เพราะว่าให้มันลงตัวตามวิชาคณิตศาสตร์ อันนี้ไม่ต้องหรอกครับวิทยาศาสตร์แน่จริงคณิตศาสตร์แน่จริงยี่สิบสองตั้งยี่สิบสองหารด้วยเจ็ดให้มันลงตัวสิ ไม่มีทางไม่นั่งขี้คุยโอ้ นะได้แต่จำมานั่นแหละเก่งจำ รู้จำก็คือรู้ไม่จริงรู้จริงก็รู้โดยไม่ต้องจำ แต่รู้ต้องทำได้ด้วยนะที่ว่าเนี่ยไม่ใช่รู้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นมันก็เชื่อไปถือไม่ได้หรอกครับนี่เป็นต้นนะมันต้องมีผลงานด้วยที่ลุงพูดลุงมีผลงานเข้าใจไหมครับ ปวดหัวมาเนี่ยรูปหัวหายแน่ๆด้วยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็รักษาผ่านจอให้เมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมครับเพศแม่เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามชื่อเสียงเลยนี่ ไอ้ลุงไม่ค่อยติดใจชื่อเสียงเรียงนามหรอกครับ สักบอกก็อยากจะให้แข็งแรงทุกคนนะครับ นี่ก็คือเล่าสู่กันฟังในลักษณะที่คนนอนดึกกันแล้วกันนะนี่มันตีหนึ่งกว่าเข้าไปแล้วนะฮะ